สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นิพนธ์ออโต้คาร์ ก็จะมานำเสนอนะครับ วันนี้นะครับเป็นเจ้า Toyota วีโก้ สมาทแคป นะครับ ปี 2011 นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ เป็น Smart Cab แคปเปิดได้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ รถคันนี้ก็จดเบอร์โทรไว้ก่อนเลยที่เบอร์ 0985984026 นะครับ คันนี้แคปเปิดได้นะครับ ในราคาที่เท่าไหร่เดี๋ยวแจ้งในท้ายคลิปนะครับ ค่างวดเท่าไหร่นะครับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ดาวเริ่มต้นที่ 35,000 บาท ค่างวด 5,400 บาทนะครับ ตามปกเลยนะครับ ค่างวด 5,400 บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ วีโก้ สมาร์ทแคป ในราคาค่างวด 5,400 บาท ก็กดติดตามได้ในนิพนธ์ออโต้คาร์เดี๋ยววันนี้รีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันแบบชัดเจนเลยครับ กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ คันนี้เป็น วีโก้ สมาร์ทแคป นะครับ แคป 2.5 นะ ตัวนี้เป็นแคป 2.5 นะครับ แคปเปิดได้ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่ไหนนะครับ ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ร้านชื่อเต็มๆว่าหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญดล 2019 ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมานะครับ เราก็สามารถบริการจัดไฟแนนซ์ให้คุณได้ถึงหน้าบ้านท่านเพียงท่านแอดไลน์มากับที่นิพนธ์ออโต้คาร์ ID Line 0985984026 นะครับ ต้องเพิ่มเพื่อนเป็น ID Line เท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้พาชมรถคันนี้กันก่อนเลยนะครับ เป็น 2.5 นะครับ ราคาเดี๋ยวท้ายคลิปฟังกันจบๆเลยนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ สภาพให้เห็นเลยว่าหน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีการเก็บสีมาแน่นอน ตัวนี้สภาพเดิมๆนะครับ ถามว่ารถคันนี้ เคยทำสีมาไหมนะครับ ผมก็บอกว่าลูกค้าเลยว่ารถเคยทำสีมาไหมนะครับ ก็ไม่เคยนะ ตัวนี้ผมตรวจสอบดูแล้วเบื้องต้นก็ น่าจะสภาพเดิมๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ สภาพสวยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ นะครับ ก็ฝากระโปรงไม่มีการขยับนะครับ อันนี้น่าจะเดิมนะครับ เดิมๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่น่า ฝาเดิมๆนะครับ ทุกอย่างนะครับ โอเคด้วยนะคะ ไม่มีร่องรอยการทำสีแน่นอนตัวนี้ก็ถือว่าสภาพสวยนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันนี่นะครับ เอาแบบให้เห็นกันแบบจะๆกันเลยนะว่ารถคันนี้สวยจริงนะครับ ในราคานะครับ ราคาเดี๋ยวแจ้งท้ายคลิปใจเย็นๆ เดี๋ยวฟังคลิปดูอธิบายรถจนจบก่อนเลยนะครับ แล้วค่อยจะฟังเรื่อง ราคาเงินดาวเท่าไหร่ จัดไฟแนนซ์เท่าไหร่ ค่างวดเท่าไหร่นะครับ ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ มากันเลยนะครับ เริ่มต้นจากกันชนหน้านะครับ กันชนหน้าเจ้าของเดิมมีชุดแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ชุดแต่งให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ไม่มีนะครับ ถือว่าโอเคนะตัวนี้นะครับกระจังกันชนหน้านะครับ ก็เคยเก็บสีมามั้งตัวนี้นะครับ ก็เคยเก็บสีมาแล้วกันชนหน้าก็ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ ตัวนี้ ไฟตาเดิมแท้นะครับไฟตาของเดิมนะครับ กระจังโคหน้าโครเนียมนะครับ เป็นหน้ายักษ์ตัวนี้นะครับ เป็นหน้าโฉมสมาร์ทแคปตัวเดิมโรงงานนะครับแผ่นฝากระโปรงนะครับ มีรอยสะเก็ดก้อนหินบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างนะครับ ก็สภาพเดิมๆนะตอนนี้ไม่มีรอยถลอกนะครับ ไม่มีร่องรอยการเก็บทำสีมาไม่มีนะครับตัวนี้ถือว่าเนียนใสนะครับ ถือว่าเนียนด้วยนะครับ ใสด้วย กระจกโตโยต้าเดิมแท้นะครับ หลังคาโคนสันเสาเดิมนะครับ ตัวนี้มีการแต่งมานะครับ ใส่มาให้เรียบร้อยสวยงามด้วยนะครับ แล้วก็โลโก้ Hilux D4D นะครับ ทุกอย่างนะ ภาษีปี 67 นะครับ ภาษีไม่ขาดหลังคาไม่มีรอยชำรุดนะครับ ไม่มีรอยบุบนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าสภาพเดิมๆเนียนๆนะครับ หลังคาก็เนื้อสีจะเป็นเดิมๆนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ สีเดิมเลย หลังคาบางๆเดิมๆนะครับ กระจกด้านข้างก็ตัวเดิมของโรงงานนะครับ ตัวเดิมนะครับ โครเนียมนะครับ ด้านข้างนะ ไม่มีร่องรอยนะครับ มือเปิดใส่มีโครเนียมติดให้เรียบร้อย ตัวนี้มีการกันกระแทกให้เรียบร้อยนะครับนี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับใสปิ๊งเลยนะครับ ก็สภาพนี้เลยนะครับ ราคาก็ไม่แรงนะครับ ภายในนะครับ มาดูภายในต่อเลย ภายในนะครับร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเดิมนะครับ เห็นไหมเม็ดอาร์คตัวนี้ก็จะเดิมหมดเลยนะครับ อันนี้ร่องรอยตะเข็บเดิมหมดนะ อันนี้เสือใสใสปิ๊งเลยนะครับ แล้วก็ซุ้มข้างในนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะใสสะอาดดีด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ วันนี้ก็ปั๊บ คอนโซลหน้าไม่มีร่องไม่มีดำไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ทุกอย่างพวงมาลัยสวยด้วยนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับ ก็ถือว่าสภาพเต็มนะครับ เบาะเดิมโรงงานแท้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เปิดแคปได้นะครับ ก็ปุ๊บนะ อันนี้คอนเสิร์ตเสร็จนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยการทำมานะครับ รอยเม็ดอาร์คเด่นชัดมากนะครับ ทุกอย่างนี่สติกเกอร์คำเตือนห้ามมือหนีบ <laughs> ห้ามหนีบมือยังมีนะครับ ก็ทางพื้นข้างในพื้นผมก็ถือว่าสะอาดนะครับ ด้านหลังคาเบาะนะครับ หลังคาก็ถือว่าสะอาดดีนะครับ ไม่มีการชำรุดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับตอนนี้ นี่นะครับ เราก็ถือว่าโอเคนะ หลังคาก็สวยสะอาดนะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับ ประตูด้านโครงด้านข้างนะครับ ทุกอย่างเนี่ยก็คือมีแผ่นนะครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอนแล้วทุกอย่างสวยงามมากนะครับตัวนี้ให้เห็นเลยนะครับ ประตูแคปนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเนื้อเนียนใสนะครับ เป็นสีเดียวกันนะครับ ไม่มีร่องรอยทำสีมานะครับ แล้วก็ เป็นสติกเกอร์ตัวเดิมนะครับสมาร์ทแคปยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็เนียนๆลื่นๆนะครับ ฝั่งด้านนี้บางๆเดิมๆนะครับ ก็ มีร่องรอยบ้างเล็กน้อยบางๆเงี้ย เนี่ยนะครับ อันนี้เดิมแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็ด้านท้ายก็เดิมๆนะครับโตโยต้านะครับ ทุกอย่างตัวเดิมหมดเลยนะครับคันนี้นี่ แล้วก็นี่มานะครับมาครับ นี่นะครับก็แบบนี้เลยนะครับก็เป็นโฉม Smart Cab นี่นะครับด้านท้าย Smart Cab กันชนท้ายมีให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ ครับนะกันชนท้ายท้ายเดิมนะครับมือเปิดท้ายนะครับสวยมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับมือด้านท้ายก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับตัวนี้เป็นสีเดิมนะครับเล็กน้อยนะครับ น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับเป็นนะเม็ดอาร์คสวยงามมากนะครับชัดเจนเลยนะครับนี่คือเม็ดอาร์คเดิมๆใสๆเลยนะครับแล้วก็มาดูด้านท้ายนะครับก็ไม่เป็นสนิมไม่เป็นผุนะครับฝาท้ายก็ตัวเดิมนะ ฝาท้ายค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นฝาท้ายมานะครับอันนี้ เห็นไหมครับ ก็ LR อยู่ครบนะครับ นี่นะตัวนี้นะครับ LR นะครับตัวขอบล่างนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยนะตัวนี้นะครับก็ถามว่ารถเคยทำสีมาไหมก็จะน่าจะเป็นฝาท้ายกับด้านข้างฝั่งทางนี้มาเคยทำมานิดๆหน่อยๆนะครับออกมาเยอะนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาของรถมือสองที่ต้องมีการทำสีมาบ้างนะครับอันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ Smart Cab ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับอันนี้พร้อมเลยนะครับถือว่าสวยครับการันตีได้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมแท้นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับก็ไม่มีเฉพาะ ข้างบนนี้นะครับก็คือแน่นอนของเดิมแท้แน่นอนนะครับคันนี้ก็มีการทำสีมาบ้างก็คือมุมด้านท้ายอย่างนี้นะครับด้านหลังล่างตัวนี้นะครับก็เคยทำสีมานะฝาท้ายเงี้ยนะครับแล้วก็ด้านฝั่งทางด้านนี้ก็จะเดิมๆนะครับก็ถามว่าบางๆนะครับ เนี่ย ตัวนี้ฝั่งทางด้านนี้เคยทำสีมานะครับนิดๆหน่อยๆนะครับก็ถือว่าสภาพโอเคพร้อมใช้งานเล่มพร้อมโอนนะครับบริการจัดไฟแนนซ์นะครับบางๆนะครับเห็นไหม บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทยล้อแม็กก็ถือว่าสวยนะครับก็โอเคนะครับ อย่างหน้าทุกอย่างนะครับพวงมาลัยไม่มีนะครับแล้วก็รถคันนี้วิ่งอยู่ที่แค่ 150,000 กิโลเองนะครับก็ถือว่าใช้งานไม่มากนะครับใช้งานน้อยไม่น้อยนะครับ สติกเกอร์นะครับก็อยู่ครบหมดนะครับก็ประเภทอะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ครบหมดเลยนะครับ เราให้เห็นกันเลยว่าสติกเกอร์ผมก็อยู่ครบหมดเลยนะนี่ตัวนี้นะครับ เห็นลินชัดมากนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ สติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับก็ตามนี้เลย นี่นะครับเม็ดอาร์คต่างๆก็ถือว่าสวยนะครับก็ให้ลูกค้าได้เห็นกันว่านี่คือสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่าสภาพคันนี้สวยจริงแน่นอนนะครับ 100% นะครับก็ตามที่นิพนธ์ออโต้คาร์รายงานเลยว่าคันนี้สวยจริงการันตีได้ 100% นะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ Toyota Vigo 2.5 Smart Cab นะครับแคปเปิดได้ปี 2011 นะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับผมจะให้ดูห้องเครื่องกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็คราวนี้นะครับมาดูห้องเครื่องกันนะครับผมขออนุญาตนะครับก็เปิดฝาห้องเครื่องให้ลูกค้าได้ดูนะครับอาจจะยกขึ้นไปนิดนึงนะครับ กล้องนะครับก็อาจจะไม่เสถียรนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับห้องเครื่องนะครับคานหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับไม่มีร่องรอยทำสีแน่นอนนะครับรัดฝากระโปรงไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับตัวนี้เหมือนกันนะครับไม่มีการขยับเขยื้อน แล้วก็น็อตฝาไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะสวย น้ำมันเครื่องมีซึมไหมไม่มีซึมไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะครับก็บอกได้เลยน้ำมันเบรกก็โอเคใสปิ๊งนะครับน้ำมันเบรกโอเคเลยนะครับท่อ ID นะครับ120แรงม้านะครับน้ำยาหล่อเย็นสีชมพูปิ๊งเลยนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดห้องเครื่องให้เรียบร้อยเห็นไหมครับใสปิ๊งเลยเนี่ยนะครับก็ซุ้มเดิมนะครับด้านข้างนะครับถามว่าเดิมไหมนะครับผมให้ดูด้านข้างก็เดิมๆนะครับคานหน้าเดิมทุกอย่างนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นคานหน้าตัวเดิมนะครับตัวนี้นี่นะครับแล้วก็ LR อยู่ครบนะครับอันนี้รอยเม็ดอาร์คต่างๆปี 2011 แท้นะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับทุกอย่างนะครับซุ้มในข้างในเดิมนะครับทุกอย่างตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนตามผมรายงานได้เลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยให้ลูกค้าได้เห็นกันนะนี่ ก็ นี่นะครับไม่มีน้ำมันเครื่องซึมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าได้ฟังกันคราวนี้นะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับคราวนี้ เราก็จะสตาร์ทเครื่องฟังเครื่องยนต์ให้กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับคันนี้นี่เดี๋ยวนะครับมาดู เสียงเครื่องยนต์ดังนิ่มมากนะครับดูนะครับเครื่องยนต์ดังนิ่มมากนะครับ เรียกว่าเครื่องยนต์เนี่ยดังนิ่มมากแล้วก็ไม่มีดันไม่มีไอแน่นอนนะครับก็ดูตามนี้เลยครับเห็นไหมครับไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับน้ำมันเครื่องไม่มีกระเด็นไม่มีฉูดฉาดให้เห็นแน่นอน ผมบอกได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะสตาร์ทเครื่องแล้วก็ให้ดูช่วงล่างด้วยนะครับว่าช่วงล่างเป็นยังไงนะครับล้อแม็กเป็นยังไงนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กนะครับยางดี4เส้นนะครับไปดูนะครับเอาดูแบบว่าสวยๆกันเลยนะครับว่าคันนี้สวยจริงการันตีได้ 100% แท้นะครับกับ Toyota Vigo 2.5 นะครับเครื่อง120แรงม้านะครับเป็น Intercooler นะครับตัวนี้เป็น 2.5 Smart Cab สวยๆเลยนะครับปี 2011 ปี 54 เลยนะราคาก็ไม่ถึง 300,000 แน่นอนราคาแค่ 200,000 กว่าบาทเองนะครับเดี๋ยวฟังราคาใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับคันนี้นะดูมานะครับมาฟังเสียงนะครับ ดูนะครับฟัง เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ปึ๊บนะครับ ไม่มีควันดำแน่นอนเห็นไหมครับ เป็นไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับต่อระดับไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูช่วงล่างนะครับ แล้วคราวนี้จะพาไปชมช่วงล่างคัสซีนะครับและใต้ท้องเครื่องว่ามีน้ำมันเครื่องซึมไหมแล้วก็มาฟังราคากันเลยนะครับปะผมพาเข้าไปชมช่วงล่างกันเลยครับ คราวนี้นะครับ ก็มาชมช่วงล่างกันเลยนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีแล้วหลังจากที่ดูภายนอกแล้วก็ภายในโดยสารแล้วก็มาชมช่วงล่างนะครับชมช่วงล่างเสร็จแล้วก็ไปฟังราคากันเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาชมช่วงล่างครับให้ลูกค้าตัดสินใจได้เลยนะครับ ตัวคานหน้านะครับก็ไม่มีการพ่นแว็กนะครับผมย้ำเลยว่ายังไม่มีการพ่นแว็กทำอะไรให้มันเงายังไม่มีการพ่นกันสนิมนะครับเอาแบบเดิมๆให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับตัวคานหน้านะครับตัวนี้จะเป็นเดิมๆแท้แน่นอนนะครับดูนะครับอันนี้เดิมแท้แน่นอนนะครับอันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับก็คือตามนี้เลยนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับก็ไม่มีอะไรต่างๆนะครับก็เห็นได้ครบเลยนะครับก็ต่างๆดูนะครับแท่นกรงแท่นเกียร์นะครับช่วงลงช่วงล่างน้ำมันเครื่องไม่มีซึมนะครับอันนี้ยังไม่มีการพ่นกันสนิมนะครับสภาพเดิมๆนะครับย้ำเลยว่านี่คือสภาพเดิมๆแท้แน่นอนนะครับก็ไม่มีอะไรต่างๆนะครับลูกมงลูกหมากนะครับปูนะครับน็อตนะครับไม่มีการขยับนะครับของแท่นคาร์ดนะครับก็ยังสภาพเดิมๆนะครับรอยเม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างนะครับตัวนี้นะครับทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับสภาพดีมากนะครับคัสซีบอกได้เลยว่าคัสซีสวยนะครับส่วนมากนะครับรถจะผุนะครับรถจะผุตรงไหนนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกอยู่ข้างในตรงนี้นะครับรถที่ว่าคัสซีผุตรงไหนบ้างตรงนี้นะครับแล้วก็คานตัวนี้นะครับคานตัวนี้นะครับชอบผุนะอันนี้สภาพเดิมๆนะครับยังใสๆปิ้งๆเลยก็ถือว่าโอเคยังสภาพนิ้งเลยนะครับ ข้างล่างครับไม่มีน้ำมันเครื่องซึมแน่นอนเห็นไหมครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับแท่นเกียร์สวยๆนะครับ แล้วก็น็อตนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนอย่างผมว่าเลยนะครับไม่มีการสวมซากมาแน่นอนน็อตตัวนี้เดิมแท้นะครับดูนะครับตะเข็บชายล่างเดิมแท้นะครับไม่เป็นสนิมไม่มีผุแน่นอนตัวนี้เห็นไหมชัดเจนมากนะครับก็แบบนี้เลยนะครับข้างล่างนะครับเห็นไหมคัสซีสวยด้วยนะครับแล้วก็มาดูนะครับตะเข็บด้านข้างนะครับเดิมๆแท้นะครับทุกอย่างเลยเนี่ยไม่มีว่าโดนชนมาแน่นอนนะครับตะเข็บข้างเดิมแท้คัสซีใสมากดำไปมากนะครับไม่มีการพ่นสนิมเดิมแท้เนี่ยนะครับคัสซีเดิมจริงเนี่ยนะครับถังน้ำมันไม่มีร่องรอยการถอดไม่มีการบุบนะครับไม่มีการบี้ แล้วก็เพลากลางกากบาทแน่นถือว่าโอเคไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ ข้างหลังนะครับคัสซีฝั่งทางด้านในนะครับ ก็ไม่มีรอยตำหนิเลยนะครับ ข้างบนนะครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอนเห็นไหมพื้นใต้ท้องรถใสสวยด้วยนะครับ พื้นใต้ท้องนี่สวยจริงนะครับเนี่ย เดิมแท้แน่นอนบอกได้เลยว่าของเดิมแท้ดูบาร์โค้ดยังอยู่นะครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับ ก็แบบสภาพเดิมๆใสๆเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้เดิมแท้แน่นอนเห็นไหมครับ รอยเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมแท้นะครับ ตัวนี้ตะเข็บเดิมแท้ข้างๆ ยังเดิมหมดเลยนะครับ อันนี้คัสซีใสมากสวยมากนะครับ ใต้ท้องเนี่ยเห็นไหมจุดที่ รถจะผุไม่ผุก็อยู่ที่ใต้ท้องตรงนี้นะครับ เนี่ยใต้พวกนี้นะครับ ก็บางคันก็จะเป็นทะลุลงมานะครับ จากพื้นด้านล่างนะข้างบนนะครับ ก็อันนั้นต้องระวัง อันนี้เราเห็นได้หมดเลย ไม่มีผุแน่นอนนะครับ สวยใสแน่นอนชัดเจนแน่นอนกับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ดูด้านลงด้านล่างนะครับ คัสซีสวยงามมากนะครับ ท้ายนะครับ ข้างนี้เนี่ยเดินยางโอเคเดิมๆเลยเนี่ย มีตรงเนี้ยทำมานะครับ มุมท้ายเนี่ยด้านท้ายตัวเนี้ยนะครับ ก็ทั้งสองเนี่ย ตอนเนี้ยเนี่ยมุมท้ายเนี่ยทำมานี่นะครับ เคยทำสีมาเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ก็นี่นะครับ เห็นไหมก็บอกว่ารถหน้าเดิมท้ายเดิม เคยทำสีมาบ้างเป็นบางชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่ถือเยอะนะครับ ก็ถือว่าก็สวยนะตัวนี้พร้อมเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็คือบูทหูนงหูแหนบทุกอย่างนะครับ โอเคนะครับเสื้อเพลานะครับยางอะไหล่มีขอบ 16 ของเดิมนะครับ ทุกอย่างโอเคเลยนะครับสำหรับคันนี้ พร้อมเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรหาได้เลยที่เบอร์ 0985984026 นะครับนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาลงจากลิฟต์แล้วลูกค้าก็เข้าไปดูรถได้เลยนะครับ มาชมราคากันเลยครับ ก็มาฟังราคากันเลยนะครับสำหรับคันนี้ดูช่วงล่างไปแล้วเป็นไงสวยไหมครับ ก็นิพนธ์ออโต้คาร์รีวิวชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วทั้งห้องเครื่องภายนอกภายในกระจกยังไงบอกหมดทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะครับช่วงลงช่วงล่างบอกรายละเอียดต่างๆ ให้ลูกค้าได้ทราบกันหมดเลยว่าทำสีมาจุดไหนบ้างนะครับ ไม่ได้ทำจุดไหนบ้าง เราก็บอกให้ลูกค้าได้หมดเลยนะครับ ว่าคันนี้บอกหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ช่วงล่างก็ได้ดูแล้วนะครับ ก็ห้องเครื่องสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ภายในทุกอย่างนะครับ เฟืองทงเฟืองท้าย หูดวงหูแหนบบอกทุกอย่างบอกทุกจุดแล้วนะครับแล้วคราวนี้ก็มาฟังราคากัน แล้วก็เงินดาวเท่าไหร่ จัดไฟแนนซ์เท่าไหร่ดาวเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งราคาให้ลูกค้าได้ทราบกันเลยนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Vigo 2.5 นะครับ Smart Cab นะครับปี 2011 นะครับ คันนี้สวยๆเลย หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวยการันตีได้นะครับ คันนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ 289,000 บาทนะครับ 289,000 บาท ดาวเริ่มต้นที่ 35,000 บาทนะครับ ดาว 35,000นะครับจัดไฟแนนซ์ 254,000 ค่างวด 5,400 บาท 72 งวด 6 ปีนะครับ 5,400 บาทนะครับค่างวด 5,400 บาท นะครับสำหรับคันนี้ดาว 35,000 ค่างวด 5,400 บาท ยังไม่รวมประกันชีวิตประมาณ200 บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาได้เลยนะครับราคานะครับย้ำราคาเต็มคือ 289,000 บาทดาวเริ่มต้นที่ 35,000 บาทจัดไฟแนนซ์ 254,000 บาท นะครับ ค่างวด 5,400 บาทสนใจโทรหาได้เลยที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ 098-598-4026 ถ้าผมมาเร็วกว่านี้คนที่ได้ซื้อไปอาจจะได้3ตัวตรงเลยนะครับเมื่อ2 วันก่อนนี้ ถ้าใครได้ไปอาจจะได้3ตัวตรงเลยเห็นไหมครับ <laughs> ก็บอกเลยว่าคันนี้ก็สภาพดีพร้อมใช้งานนะครับถ้าใครสนใจก็โทรหาได้เลยที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับถ้าไม่สะดวกนะครับมาก็สามารถบริการจัดไฟแนนซ์ให้คุณถึงหน้าบ้านได้นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนผมก็จะไปจัดไฟแนนซ์ให้คุณถึงหน้าบ้านนะครับมีเจ้าหน้าที่ไปถึงให้แน่นอนนะครับ ราคาเท่านี้นะครับ 289,000 บาท นะครับ 289,000 บาทแล้วก็ดาว 35,000 จัดไฟแนนซ์ 254,000 บาทนะครับค่างวด 5,400 บาทสนใจโทรหาได้เลย 098-598-4026 ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งคันกับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงรายการรายงานรถเพียงเท่านี้นะครับ Toyota Vigo 2.5 ปี 2011 นะครับ เครื่อง 2.5 นะครับราคา 289,000 บาทดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 35,000 บาทจัดไฟแนนซ์ 254,000 บาทนะครับค่างวด 5,400 บาทสนใจโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยที่เบอร์ 098-598-4026 ครับขอบคุณมากๆครับ